วันเกิดแรกเนาะที่ไม่มีคุณแม่มันก็อาจจะแบบ ยังไม่ชินเท่าไหร่ เหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็กระทันหันนิดนึงเวลาเพื่อนๆคุณแม่เขาพูดถึงเราแล้ว โอเคฮู้โอเค <laughs> แล้วผมเห็น ในตาคุณแม่ว่าแบบเขารู้สึกภูมิใจหรือว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่า ถูกต้องนะหมายถึงว่าคิดว่าสิ่งที่เราทำมามัน ถูกต้องประมาณหนึ่งแล้วกันครับขอบคุณทุกๆคนมากครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมบุญ กันนะครับเยอะเยอะแยะมากๆและแน่นอนก็ต้องขอบคุณทางพี่แอฟและก็ครอบครัวด้วยจริงๆเพราะว่า จริงๆพี่แอฟช่วยเยอะมากๆครับผม ครับก็น่าจะ ก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วกันครับแล้วก็ ครับคงแค่นี้แหละมั้ง <laughs> ครับผม
นนแข็งแรงขึ้นแล้วใช่ไหมลูก
ก็รู้สึก ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวบ้างครับเป็นบางวันเหมือนแบบบางคืนรู้สึกว่าเฮ้ยหลับไปแล้วเหมือนได้หลับเยอะนะแต่จริงๆตื่นขึ้นมาเพิ่งนอนไปได้ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ ก็แปลกดีครับผม
พี่ขออนุญาตย้อนกลับไปถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ครับ
จากอาการป่วยของคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆคือ ตามที่ทุกคนได้เห็นโพสต์เนาะก็จะมีเหมือนกับว่าคุณแม่เขาจะเป็นมะเร็งมา หลายเป็น10 ปีแล้วครับแต่ว่าก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติมาเรื่อยๆครับผมก็ ยังหัวเราะอะไรทานอาหารได้ปกติครับผมแต่ว่าเหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็กระทันหันนิดนึงซึ่งอันเนี้ยเรายังไม่รู้รายละเอียดขนาดนั้นเพราะว่า ผลชันสูตรแบบละเอียดเนี่ยยังไม่ออกครับผมแต่ว่าเหมือนเอาง่ายๆคือเหมือน วันที่เกิดเหตุคุณแม่มีอาการ <coughs> ไอแล้วมีอาเจียนแล้วมีเลือดปน ค่อนข้างเยอะแล้วก็เลย พาคุณแม่ไปส่งที่โรงพยาบาล แล้วเหมือนกับ สัญญาณชีพจรก็หายไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เหมือนปั๊ม แล้วก็เหมือนมีชีพจรแล้วก็ปั๊มอีกประมาณ นั่นแหละฮะแล้วสุดท้ายเหมือนชีพจร ไม่เต้น เกิน30นาทีคุณหมอก็เลยบอกว่า เนี่ยมัน ก็คือต่อให้มีปาฏิหาริย์ก็อาจจะไม่ได้สามารถใช้ชีวิตปกติต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยจบที่ตรงนั้นครับ ครับ
คือคุณแม่ไม่มีอาการบ่งชี้มาก่อนหน้านี้เลยว่าจะเกิดอาการทรุดหนักหรือว่าอะไรใช่ไหม
เอ่อ เรียกว่าพอตัวผมหรือว่าตัวครอบครัวไม่ใช่หมอเราก็ไม่แน่ใจแล้วกันครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วทุกๆวันเนี้ยคุณแม่ก็จะมีอาการไออยู่บ้างอยู่แล้วเรื่อยๆครับผมแต่ว่า วันเกิดเหตุที่มีอาการอาเจียนเป็นเลือดปนจำนวนเยอะเนี่ยอันเนี้ยครั้งแรกจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อนแล้วแต่ว่า ไปเดินทางไปถึงโรงพยาบาลก็ใช้เวลา ไม่ได้ ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้นานขนาดนั้นแล้วกันครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ เราก็ยังไม่รู้รายละเอียดครับผม ครับ
เห็นน้องนนท์เริ่มโพสต์ที่ไลน์ที่คุยกับคุณแม่
ครับอันนั้นเป็นไลน์ของคุณพ่อ ครับไม่ใช่ไลน์ของผมเองเหมือนตอนนั้นคุณพ่อน่าจะอยู่บ้านครับผมตัวผมเพิ่งเสร็จงานจากงานอีเวนต์ในช่วงเวลานั้นก็วันนั้นยังเจอพี่หนุ่มอยู่เลยใช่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 ครับ
แล้วพี่หลังตอนนี้ดูแลจิตใจตัวเองยังไงบ้างตอนนี้
ดูแลเรื่องนี้
อ๋อก็จริงๆผมว่ามัน จริงๆตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าดูแลแล้วกันครับเนี่ยหมายถึงว่าแบบพอเป็นเรื่องจัดงานนู่นนี่นั่นมันก็เอาต้องทำสิ่งนี้ให้มัน ทะลุมันไม่ใช่ตรงไหนเอาให้มันเสร็จสำเร็จก่อน ครับครับผมครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไป เศร้าอะไรกันเดี๋ยว <laughs> ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ
กำลังใจเยอะมากเลยรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ครับขอบคุณทุกๆคนมากครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมบุญ กันนะครับเยอะเยอะแยะมากๆจริงๆครับผมแล้วก็ และแน่นอนก็ต้องขอบคุณทางพี่แอฟแล้วก็ครอบครัวด้วยจริงๆเพราะว่า จริงๆพี่แอฟช่วยเยอะมากๆครับผมแล้วก็ มันก็เลยทำให้มันราบรื่นกว่าที่คิดเยอะเลยครับอืม
ในรู้สึกไงว่าหลายคนพูดถึงแม่แบบว่าแม่เราดูแลคนรอบข้าง
ใช่ใช่
take care เป็นและเป็นห่วงใส่ใจทุกคนเรารู้สึกไงกับตรงนี้
ใช่ก็จริงๆ จริงๆต้องบอกว่าทุกๆอย่างมันก็ มีผลลัพธ์ออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมอยู่แล้วครับว่าคุณแม่ ดูแล take care ทุกคนดีขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กำลังใจทุกคนที่มอบให้ตอนที่มางานหรือว่าพวงหรีดต่างๆที่บางทีเราโอ้เราไม่คาดคิดว่าเฮ้ยเรารู้จักกับบุคคลเหล่านี้ด้วยหรอหรือว่าทุกๆคนที่มาร่วมบุญอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็น snack box หรือว่าเครื่องดื่มหรือว่าอาหารใดๆก็แล้วแต่ครับหรือว่าทุกๆคนที่มาเป็นเจ้าภาพให้ครับผม
ขออนุญาตถามถึงวันเกิดที่ว่า
ครับ
คนในครอบครัวยกเค้กมาให้นะคะ
ครับ อันนั้นก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงแต่ว่าก็ เราก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ appreciate มากๆครับมันก็เป็น วันเกิดแรกเนาะที่ไม่มีคุณแม่มันก็อาจจะแบบ ยังไม่ชินเท่าไหร่แต่ก็ครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาครับ
เราตั้งใจจะทำอะไรให้คุณแม่เป็นพิเศษไหมคะ
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าเดี๋ยว 14มิถุนาวันเกิดเดี๋ยววันเกิดคุณแม่ก็ยังเดี๋ยวคุยกับทางที่บ้านอีกทีว่าจะทำอะไรครับ
โรงแรมที่ขออนุญาตถามคนที่บ้านเป็นไงคะที่คุณแม่ น้องๆและครอบครัวเลยค่ะ
เอ่อครอบครัว
โอ้ไม่ทราบไม่ทราบเลยเหมือนกันครับ
แม่ไม่เคยพูดอะไร
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่า เออ เดี๋ยวจะต้องรอให้งานนี้มันผ่านไปก่อนแล้ว คือเพราะว่าบาง message ที่เราไม่เคยได้ยินจากปากคุณแม่เลยบางทีก็จะได้รับมาจากคนที่คุณแม่รู้จัก โดยที่เราบางทีไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยแต่ว่าเขาเข้ามาพูดกับเราอะไรเงี้ยว่าคุณแม่ ดีใจกับเรามากเลยนะอะไรเงี้ยครับครับผม ครับ
ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันฌาปนกิจ รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างคะคุณ
รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ช่วงเวลาประมาณ
ผมไม่ได้มี top of the head นะแต่
บ่าย
บ่ายสามบ่ายสามเป็นต้นไปครับส่วนช่วงเช้ามันจะเปิดเหมือนกับพิธีสำหรับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่
หลังจากนี้ทุกคนตั้งใจจะดูแลคุณแม่อะไรยังไง พอจะ มีแผนไหม
เอ่อ อ๋อครับจริงๆจริงๆมันแล้วแต่ความเชื่อคนอะเนาะแต่เท่าที่ปรึกษารอบๆข้างมารู้สึกว่า ส่วนตัวครอบครัวผมแล้วกันจะไม่อาจจะไม่ได้เก็บไว้ครับผมน่าจะปล่อยปล่อยแล้วปล่อยปล่อยเลยครับเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องของแบบ กลัวดูแลหมายถึงว่าคือเราอะดูแลดีอยู่แล้วแต่แบบบางทีเก็บไว้นานๆมีลูกมีหลานบางทีเขาอาจจะไม่ได้แบบ ดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางทีมันมีความเชื่อที่ว่าแบบเก็บไว้แล้วบางทีเขาจะ คุณแม่จะไม่ได้ ไปเกิดสู่สุคติอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือทางครอบครัวผมความ ข้อสรุปก็คือคิดว่าไม่น่าเก็บไว้ครับผมใช่ใช่
มีคำสอนอะไรที่เราแบบว่า
เออจำได้
จำได้ที่คุณแม่ คอยเตือนเราตลอดอะไรอย่างงี้
อ๋อ ไม่ได้มีคำสอนอะไรครับคือครอบครัวผมจะไม่ได้แบบ จะไม่ใช่แบบอย่างนั้นนะหมายถึงว่าคือเราก็ปรึกษากันทุกเรื่องจริงแล้วบางทีมันเยอะมากจนผมไม่สามารถ pinpoint ได้ว่ามันเป็น คำสอนที่จดจำอะไรเงี้ยบางเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมนี่ก็คือ คุยได้ทุกเรื่องจริงแล้วก็ เรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แทบจะเรียกว่าคุยกันทุกวันดีกว่าครับผมเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีคำสอนไหนที่แบบ อะไรตราตรึง <laughs> ครับผม
คุณแม่เป็นต้นแบบอะไรในการใช้ชีวิตได้บ้างอะลูก
อะอะไรนะ
คุณแม่เป็นต้นแบบอะไรในการใช้ชีวิตให้กับลูกๆบ้าง
เป็นต้นแบบที่ผมเป็นไม่ได้ดีกว่าฮะ <laughs> คือคุณแม่เขาเป็นคน friendly มากๆเนาะแล้วก็เหมือนกับ take care ทุกคนอื่นดีมากๆเลยอะไรเงี้ยมันเป็น nature ที่ตัวผมอะ รู้เลยว่าไปไม่ถึงสักทีอะคนที่ใกล้เคียงหน่อยจะเป็นน้องสาวผมหรือพี่สาวผมอะไรเงี้ยครับ รายละเอียดต่างๆที่เวลาคุณแม่เขาแบบเตรียมของขวัญปีใหม่ให้พี่ๆสื่อข่าวทุกคนก็น่าจะ เออ น่าจะเป็นหลักฐานชั้นดีแล้วคุณแม่ผมแบบเขา ลงรายละเอียดมากๆอะไรเงี้ยครับ
ถ้าอย่าง ถามเรื่องแบบอาชีพแต่ว่าคุณแม่เขามีคอยบอกไหมว่าต้องรักษาอาชีพนี้ดูแลบ้านหรือ
ครับ
ต้องยังไง กับมันบ้างกับการอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออจริงๆผมว่าน่าจะเป็น ผมจริงๆผมไม่รู้หรอกว่าในภาพ อาชีพนี้ของคุณแม่เป็นยังไงแต่ว่าผมรู้สึกว่า แต่เรารู้สึกดีใจทุกครั้งแล้วกันที่เหมือนกับ เวลาเพื่อนๆคุณแม่เขาพูดถึงเราแล้ว โอเคฮู้โอเค <laughs> แล้วผมเห็น ในตาคุณแม่ว่าแบบเออเขารู้สึกภูมิใจหรือว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าถูกต้องนะหมายถึงว่าคิดว่าสิ่งที่เราทำมามันถูกต้องประมาณหนึ่งแล้วกันครับ ครับ
ถึงแฟนๆก็ได้หลายๆคนอาจจะไม่ได้มาหลายคนก็ส่งกำลังใจแฟนๆเรา
ครับครับครับ ครับ ครับ อ๋อครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่ติดตามแล้วก็ support ผมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับผมตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้นะครับผมแล้วก็ ก็นั่นแหละไม่มีอะไรมากครับก็ขอบคุณครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนไปเรื่อยๆครับ
มันมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหม
เอ่อ เดี๋ยวเก็บไว้พรุ่งนี้ทีเดียวแล้วกันครับพี่ใช่ใช่ใช่ครับผม
แต่มีเรื่องในใจที่อยากจะคุยกับแม่
ก็มีอยู่แล้วครับใช่ใช่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ